ครับ ดีใจ ฝากทีมงานหนึ่งรุ่งทิวามือศิลป์อยู่ทางพุ้นละพี่น้อง 3 ทุ่ม 60 นะครับ ทีมงานเปิดทำการแสดง พี่น้องบ่ต้องฟ้าวมื้อนี้ บ่ต้องฟ้าวนะครับ มาฮอดแล้วก็มาทำบุญกันซะก่อน
บ่ต้องฟ้าว แต่ว่าเรียนฮอด 2 โมงเช้า
บ่ต้องฟ้าวนะ หมอลำมื้ออื่นบ่มีงาน เรียนฮอด 2 โมงเช้า พนักงานในบ้านทุกท่าน ครับ โอ้ ท่านผู้ตีกลองลั่นแล้วครับ เอา แต่ละจะได้ทุกทีมงาน ให้ร้องอยู่สบาย สดๆ ขึ้นมา เอาจักท่อนแบบบ่มีดนตรีนี่ล่ะเนาะ นักดนตรีมีเสียงอยู่ทางพุ้นได้ยินบ่ สรุปคืออ้ายเจ็บ สรุปอ้ายเป็นเสือหอ สรุปอ้ายแพ้ตัวละคร สรุปอ้ายต้องนอนกินก่อนน้ำตา สรุปคืออ้ายอกหัก เจ็บหนัก ซ้ำถึงเตะก้านคอ สรุปสุดลงทางมองคอตกไปซะ ไหลมาให้พอน้องโพงน้ำตา บักหมาหัวเนา ขอบคุณเสียงปรบมือครับ ผู้ใดปรบมือมื้ออื่นขอให้ถืกหวยรวยเบอร์ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ ร่ำร่ำรวยๆ นะครับ มื้อนี้มาเฮ็ดบุญกับทางวัดป่าของเฮากับบ้านหมู่บนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นลูกหลานชาวอุดรธานี แยกออกไปเป็นจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ส่ำนี้เนาะนะครับ ให้ทางคณะกรรมการเพิ่นเรียนเชิญเอิ้นพี่น้องมาเฮ็ดบุญต่อนะครับ เรียนเชิญคุณพ่อครับผม
ก็จะได้ของพ่อเขาแต่ละคนจะได้ไปดู อันนี้คือมันถือว่าด้วยศีล อันนี้คือสอง สำรวยอำนวยสิน เอาครับ เชิญครับ ยกผ้าไตรขึ้น คันอยู่วงการบันเทิงที่เป็นบ้าแน่ ทุกคนก็จะไปซ่าเด้อ สาธุ ผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนของข้าพเจ้านี้ เป็นของบริสุทธิ์ ดุจดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาแด่พระพุทธ ขอบูชาแด่พระธรรม น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมาร ขอให้พบศาสนาพระศรีอารย์ ในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเทอญ สาธุ เสร็จแล้วครับ ลุกขึ้น เชิญเข้าสู่ลานบุญ ลานบุญ โฉนดที่ดินตารางวาละ 1